โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ก็มาวางแผนการเทรด แชร์ไอเดียของการเทรดทองวันที่ 21 เดือน 7 ปี 2556 นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ ก็ถ้าไม่มาก็ไม่แนะนำให้พี่ๆเทรดเนาะ เพราะว่าปกติเมื่อก่อนสมัยเข้าตลาดใหม่ๆเนาะ เข้าเทรดวันศุกร์ติดไม้เนี่ย ทานข้าวไม่ได้เลยค่ะ เพราะเราไม่รู้จะ cut จะ SL ตรงไหน แล้วออเดอร์มันวิ่งไม่เต็ม ติดไปจน เสาร์อาทิตย์ก็กินไม่ได้ จันทร์ก็กินไม่ได้ พอมาอังคารปุ๊บเจอยุโรปพอร์ตไปนู่นนี่นั่นก็แล้ว mindset มันจะเสีย ก็เลยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้พี่ๆเข้าเทรดนะคะ ถ้าไม่มาหน้าเทรด ข่าวก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญนะคะ ช่วงบ่ายก็จะมีแค่ GBP อะไรเงี้ย ช่วงบ่ายโมง ก็ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรที่ จะรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ แล้วก็ ปิดก่อน เมื่อวานนี้แผนเทรดเนาะ ที่ตอนท้ายคลิปที่น้องแจ้งว่าโอเค ถ้าเขามา rebound แถวเนี้ยเราเอาของได้ แล้วเราก็จัด sell แล้วก็ SL ที่ high แต่ปรากฏเขาก็มาแค่ตรง rebound แล้วก็ลงมา แล้วก็เขาลงมาแค่ตรง หัว PP ตรงนี้เนาะ PP ตรงนี้พอดีเลย แล้วก็ดึงฟืดกลับขึ้นไป แต่ส่วนตัวมองว่ายังลงได้อีกนะคะ เพราะว่าโมเมนตัมในการขึ้นคือ เดี๋ยวเคลียร์กราฟก่อนก็ได้ค่ะพี่ๆปึ๊บ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ indicator ง่ายๆ พวก regression พวกอะไรเงี้ย คือน้องจะสลับกันไปในทุกๆวันนะคะ ไม่อยากจะให้มา fix ว่าเราต้องใช้ Fibo ต้องใช้นู่นนี่นั่น เราต้องใช้หลายๆอย่างให้เป็นตามสถานการณ์หน้างาน เพราะกราฟทุกวันนี้ไม่ได้เทรดง่ายพี่ๆ เขาเทรดบางวันเขาก็เอา swing trade บางวันเขาก็เล่น breakout บางวันเขาก็เล่นแท่งเทียน บางวันเขาก็เล่น ในตัวชุด Elliott Wave Fibo Harmonic เนี่ยเราต้องเปลี่ยนกันไปตามหน้างาน แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้ขนาดนั้น เราดูอาการกราฟ เราดูนิสัยเขา เราดูราคาเก่า ตรง demand supply zone ก็พอแล้วค่ะพี่ๆส่วนตัวเนี่ยตอนเนี้ย ทองเนี่ยคิดว่าน่าจะ rebound ไปอยู่แถวๆนี้นะคะพี่ๆ ตรงนี้มันจะเป็นตีสองขีดเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ supply demand นะคะ เป็นจุดที่มันมีการตีตรงเนื้อเทียนนะพี่ๆ เมื่อก่อนน้องตีไส้เทียนแล้ววืดก็เลยตีเนื้อเทียน แต่ว่าการหา supply ชุดเนี้ยมันจะไม่ค่อยคม 100% เท่า Fibo ต้องเอา Fibo มาจับ ส่วนตัวน้องมองว่าวันนี้เดี๋ยวจะ ปึ๊กเขาเล่นท่านี้เนาะปึ๊ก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 นี่ แล้วก็ลงมาล่างๆแถวนี้ข้อนี้ แล้วก็ปึ๊กขึ้นไป อย่างเงี้ยค่ะ คิดว่านะ แล้วก็ด้วยตัวโมเมนตัมเนี่ย เอาเส้นออกก่อน โมเมนตัมหนีไม่พ้น MA เดี๋ยวจบวันก่อน ต้องดูจบวันก่อนตามสูงเนาะ จะได้ไปง่าย ส่วนตัวก็เหมือนเดิม เบรกแล้วรอย่ำฐานเพื่อไปต่อแค่นั้นเอง แต่ไม่รู้ว่าจะพักชุดไหน แต่ส่วนตัวน้องมองว่าพักอยู่ตรงนี้แหละพี่ๆแถว57แล้วก็ห้ามหลุดตรงไหน ถ้าหลุดตรงนี้คือเสียทรงละ 46 แต่เราไม่ต้องรอ 46 อยากให้พี่ๆเอาที่เนื้อเทียนนี่ แถวเนื้อเทียนตรงนี้ ตรงไส้ตรงนี้ ที่มันเป็นชุดนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายแท่งเทียน แล้วมันจะยังรับได้ดี แล้วมันมาชนกับชุดนี้ก็มองแถว 50 ไม่เกินเนี่ยค่ะ แต่ส่วนตัวมีแลบแน่นอนที่ใส่ทองที่เจอ ก็เลยขอประเมินว่าเอาแถวประมาณไส้ตรงเนี้ยค่ะ ประมาณ 48 นะกลมๆ day จบยังไง day คือ มีการ break high แล้ว มีการ break high นะพี่ๆปื๊ด break high แล้วก็ปิดชุดนี้ แต่ถามว่าจะลงจริงๆจะยังไงก็ต้องลงข้อเนี่ยพี่ๆข้อเนี่ยแถว40 50ถึงจะลง ถึงจะเสียทรงว่าจะลง แต่ถามว่าลงแล้วมีแรงขึ้นมีพี่ เรามองโครงสร้างตรงนี้ เรามองโครงสร้างตรงนี้เขาลงเป็นย่อพัก ย่อพัก ย่อพัก ย่อ แล้วตรงนี้เขาเก็บของ เก็บของ แล้วตรงนี้เขาขึ้นเป็นย่อขึ้น ย่อขึ้น ย่อขึ้น เพราะฉะนั้นโครงสร้างของเขาเขาสามารถลงมาได้ถึงครึ่งตรงนี้ที่เขาเบรกขึ้นมาที่เขายังไม่เช็คของเลย ตรงนี้เขาเบรกขึ้นมาเขายังไม่เช็คเลยนะคะพี่ๆอย่างขึ้นมาปุ๊บเขาเรียกว่าอะไร pull back แล้วเขาก็จะขึ้นไปเนี่ย ชุดเนี้ยเขายังไม่ได้ใช้เลย มีโอกาสที่จะลงมาได้และสวยด้วยพี่ๆ สวยด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่สวยกว่าเนาะ มีแรงขึ้นไปไกลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราไปดู oscillator ก็ hidden เหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เสี่ยวเหมือนกันว่าไม่ลงที่จะลาก RSI ขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าเราเล่นรายวัน เราเน้นเทรดหาค่ากับข้าวค่ากาแฟเบาๆเนาะปุ๊บ time frame H4 เป็นไง H4 โอเคยอมรับ H4 คือเขาปิดหลุดแล้วเขาปิดหลุดเขียวชุดนี้แหละก็คือมีโอกาสที่จะเด้งแล้วก็ลงต่อแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อฟอร์มกรอบเพื่อให้ตัวนี้ Sto ลงมาจิ้มข้างล่างเป็น oversold เคลียร์ของ RSI ก็อาจจะจิ้มด้วยก็ได้ เพราะว่าคือรอบ RSI เนี่ยเขาจิ้มล่าสุดคือโอ้เดือนที่แล้วนะ ถ้าทิ้งเดือนนึงแล้วการจิ้มอย่างเงี้ยพี่ๆคือมันจะเป็นสูตรเนาะวงกลมโซบอสแล้วถ้าเขาลงมาโซตราบใดเนี่ย อันนี้คือไกลไงน้องไม่ไงตราบใดเขาลงมาพักไม่หลุดเนี่ย ยังไงก็ต้องดีด เพราะอะไรเพราะว่าเป็นซิกแซกด้วย หรือจะไม่ซิกแซกก็ได้อยู่ที่การ retest ลงมา อาจจะอยู่แถวนี้เนาะหรือว่าอาจจะอยู่แค่แถวชุดตรงนี้ ก็คือเขา oversold ไงพี่ๆถ้าตราบใด oversold ยก low คือ oversold แล้วราคาทำ high กว่า low ก่อนหน้า มันจะต้องดีดรอบหนึ่งของ Sto อันนี้เป็นสูตรที่น้องเจอมาเลยนะ เจอจริงๆ แล้วก็ใช้ได้ดีในทอง แล้วก็เรามาดู EMA หลุดแล้วเมื่อวานที่เราคุยกันว่า เออพี่ๆถ้าเขาหลุดเส้น 20 วันเนี่ยเขามีโอกาสลงมา test เส้น 50 วันก็จะอยู่แถว 60 ส่วนตัวเนี่ย เราต้องไปดูใน H1 ค่ะพี่ๆ เพราะว่า H4 วันนี้คิดว่าน่าจะ ลงมาต่อลงมาต่อ แล้วก็ ถ้าตราบใดว่าเฮ้ย H4 จะเสียทรงจริงๆ ก็คือต้องหลุดตรงเนี้ย 48 45 เขายังไม่หลุดเราก็ต้องไปหาจังหวะเข้าก่อน แต่ถามว่า ส่วนตัวมองตอนนี้บางคนเขาบอกย่อ buy นะ แต่น้องมองเด้ง sell เพราะว่าด้วยการไล่ time frame ย่อยๆ ไล่ข้างในเขาจะ rebound แล้วก็ลงมาย่ำฐานก่อน แล้วก็ตอนนี้คือ time frame H1 หลุด 20 วัน หลุด 50 วันเกาะอยู่ 100 วัน ซึ่งส่วนตัวเนี่ย ถ้าเขาไม่ผ่านตรงนี้ เส้นตรงนี้ หรือครึ่งแท่งตรงนี้ demand ตรงนี้เนี่ย supply พูดผิดค่ะพี่ๆเขาจะลงมาหา 200 วันแถวนี้ แล้วเขาก็จะเด้งทีหนึ่ง ให้เราได้ออกของ เพราะทองตอนนี้เก็บของไม่ได้นะพี่ๆแบบ เล่นยาวไม่ได้เลย แล้วเมื่อวานนี้ทองเขามีชุดหักคอชุดเนี้ยค่ะ swing low swing high ชุดเนี้ยเขาตกหลุดแล้ว ก็ว่าจะไม่ใช้ไม่ใช้เนาะขออนุญาตใช้วัดลงมา ปึ๊บง่ายแล้วทีนี้ เขาจะยังไงพี่ๆเขาจะเพราะเนื่องจาก Sto มัน oversold แล้วเมื่อกี้น้องได้แจ้งไปว่าถ้า Sto หรือรอบ RSI oversold ยก low ยังไงจะดีดรอบ Sto หนึ่งและอันนี้เป็นยังไงพี่ๆเหมือนทรงอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ Head and Shoulder นะ แต่มันไม่เชิงเป็น Head and Shoulder เขาบางคนเขาเรียกว่ามันเป็น QM พี่ๆเป็นทรง QM เพราะ Head and Shoulder ถ้าเกิดเป็นอ่ะ มันจะต้องชัดกว่านี้ แต่อันนี้เขาเป็นทรง QM Sell คือถ้าเขาไม่เบรกตรงนี้ ที่ในต้นคลิปที่น้องบอกว่าเป็น supply ยังไงเขาจะลงมาหา target ล่างของเขา แล้วก็เด้งเส้น 200 วัน แล้วก็ลงเส้น Fibo เพราะฉะนั้นหมายความว่าในการวางแผนหน้าเทรดของเราเนี่ย เราค่อนข้างใช้ indicator ยืนยันหลายตัวไม่ว่าจะเป็น 1 เส้น MA ดู Trend Fibonacci Oscillator แล้วก็การกลับตัวของแท่งเทียนเนี่ยแล้วก็ใช้ QM หรือ Supply Zone Demand Zone ก็พอเนาะมันค่อนข้างที่จะกุมรัดกุม แล้วก็คมก็ขออนุญาตปรับ mark ราคาไว้ที่ 6 58 กับ 62 แล้วก็ SL ตรงไหน SL ไกลหน่อยนะคะ เพราะว่าวันศุกร์แต่ให้ SL ตรงนี้เป็นแบบ ให้ SL ตรงนี้ก่อนพี่ๆ คือถ้าหลุด 54 เดี๋ยวพอร์ตมันเสียหาย คือค้ำไปก่อน เพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ควรจะหลุดตรงนี้นี่50มันจะไกลไปไหมล่ะ มัน5 8เหรียญ ถ้าจาก54มัน8เหรียญเลยพี่ๆ มันสูง เดี๋ยวน้องให้ที่ข้อตรงนี้ไกลหน่อยแล้วกันเนาะวันนี้เรา SL ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพอร์ตมันจะเสียหายนะคะพี่ๆ มันลงได้จริงๆคือ 48 นะ แต่น้องประเมินตรงนี้เนาะ SL เส้นม่วงแล้ว ถ้าหลุดตรงนี้ หลุดตรงนี้ก็ ไม่สวยแล้วเนาะ แล้วก็ sell ตรงไหน sell ก็คือส่วนตัวมอง rebound แค่ตรงนี้แหละค่ะ สองจุด SL ตรงไหน SL ตรงยอดนี้พี่ ข้อนี้ ถ้าเขาเบรกตรงนี้ก็คือไม่เอาละ SL ไปก่อนเขามีโอกาสขึ้น ขึ้นไปได้ไกลเลยค่ะ ขึ้นไปถึงไหนก็ เดี๋ยวน้องวัดให้ไว้ก่อน ปึ๊บ ไหน target บนเลยค่ะ แถว2001กับ 96 โอเคค่ะ เดี๋ยว คลิปจะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราเอาเป็นหน้าเทรดตรงนี้ก่อนเนาะสั้นๆเนาะ โอเค sell zone ตรงนี้นะคะ แล้วก็ SL เส้นม่วง แล้วก็ buy zone ตรงนี้รอดูจังหวะ แล้วก็ SL ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำคลิปเพิ่มเติมให้อัปเดตให้นะคะ โชคดีค่ะพี่ๆ